ค่ะวันนี้มาว่ากันด้วยเครื่อง TMS ในโรคซึมเศร้านะคะ ซึ่งเราจะมีโปรโตคอลที่ใช้ในโรคซึมเศร้าชัดเจนเลยนะคะ ให้น้องอธิบายว่าเราใช้ความถี่แบบใดบ้างในการกระตุ้นแล้วก็การยับยั้ง
ค่ะปกตินะคะตำแหน่งก่อนนะคะตำแหน่งในการกระตุ้นโรคซึมเศร้านะคะตามงานวิจัยที่รวบรวมกันมานะคะแล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะเป็น
ค่ะ ค่ะ
US FDA นะคะ
อือฮึ
approve เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นบริเวณที่อยู่ทางด้านซ้ายเอียงไปทางด้านหน้าออกไปทางด้านข้างนะคะก็คือ
ค่ะ
left DLPFC
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่สำหรับการกระตุ้นในเรื่องของตัว depression หรือว่าโรคซึมเศร้านั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาการของกลุ่มโรคซึมเศร้าอะค่ะมันจะแบ่งเป็น 2 ช่วงก็คือมีกลุ่มที่ซึมเศร้าดิ่งๆนะคะ กับกลุ่มที่สลับกับมีอารมณ์ออกแนวแบบ aggressive ร่วมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ ตำแหน่งใกล้กันแต่คนละฝั่งค่ะ ก็คือ right DLPFC ค่ะซึ่ง2กลุ่ม2ตำแหน่งเนี้ยค่ะก็จะมี
ค่ะ
ความถี่ในการกระตุ้นที่แตกต่างกันค่ะ ก็คือจะยับยั้งหรือว่ากระตุ้นนั่นเอง ถ้ากระตุ้นเราก็จะพูดกันในเรื่องของ
ค่ะ
high frequency ค่ะ
ค่ะ
ถ้าต้องการยับยั้งนะคะ ก็จะใช้คำว่า low frequency ค่ะซึ่งในแต่ละรายละเอียดเนาะก็จะมีวิธีการหรือว่าการตั้งค่าอย่างเงี้ยลงลึกไปอีกทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ